เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนที่เล่น TikTok เนี่ยน่าจะเห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่เป็นไวรัล นั่นก็คือคลิปที่หญิงสาวคนหนึ่งนะคะ อัดไว้ที่รถของเธอเนี่ยถูกเผายับเยินไปทั้งคันค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะที่รอดพ้นจากความเสียหายในครั้งนี้ นั่นก็คือแก้ว Stanley ค่ะ หลังจากที่คลิปโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ CEO ของแบรนด์ Stanley เนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าตนดีใจมากเลยนะคะ ที่หญิงสาวคนนั้นเนี่ยปลอดภัย พร้อมกับบอกว่าบริษัทเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนรถให้เธอนะคะ และวันนี้นะคะฟรองจะพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์ Stanley แก้วกักเก็บอุณหภูมิที่มีอายุมานานมากกว่า 110 ปีค่ะ ทุกคนเคยเจอปัญหาอยากกินกาแฟร้อนๆ ค่อยๆ จิบไปเรื่อยๆ แต่ว่าแก้วของเราเนี่ยดันไม่มีคุณภาพพอที่จะกักเก็บอุณหภูมิ จนสุดท้ายนะคะ กาแฟของเราเนี่ยต้องเย็นชืดและหมดความอร่อยไปในที่สุด แต่ฟองอยากให้ทุกคนลองจินตนาการลองย้อนกลับไปเมื่อ 100 ปีที่แล้ว ในวันที่โลกของเราเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่ให้ความอบอุ่นสบายกับเรา การจิบกาแฟตอนเช้าๆเนี่ยนับว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งเลยค่ะ และนี่นะคะกลายมาเป็นเหตุผลที่เป็นจุดกำเนิดของแบรนด์ Stanley ค่ะ โดยคนก่อตั้งแบรนด์ Stanley เนี่ยคือคุณวิลเลียม สแตนลีย์จูเนียร์ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรลิขสิทธิ์ อุปกรณ์ไฟฟ้ามากกว่า 100 รายการค่ะ โดยคุณสแตนลีย์นะคะเขาก็เป็นนักดื่มกาแฟตัวยง และตอนนั้นนะคะ อากาศหนาวมากที่สหรัฐอเมริกา เขาได้นำความรู้ของเขาเนี่ยมาต่อยอดสร้างขวดน้ำสูญญากาศในปี 1913 ค่ะ โดยความพิเศษของขวดน้ำสูญญากาศนี้นะคะ คือเป็นการห่อหุ้มด้วยเหล็กจากภายนอกทั้งหมด จนสามารถกักเก็บความร้อนรักษาอุณหภูมิ แม้ว่าอากาศภายนอกเนี่ยจะมีอากาศที่หนาวหรือร้อนขนาดไหน และยังมีความแข็งแรงและทนทานเป็นพิเศษนะคะ เรียกได้ว่าถ้าผู้ใช้เนี่ยทำแก้วตกลงไป ก็ไม่พบเจอกับความเสียหายหรือขวดแตกค่ะ การประดิษฐ์ขวดน้ำสูญญากาศในครั้งนั้นนะคะ ถือว่าเป็นการก่อกำเนิดแบรนด์ Stanley ครั้งแรก และเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาค่ะ ให้แก่วงการคอกาแฟอย่างมาก และคุณสแตนลีย์นะคะ ก็ได้จดสิทธิบัตรขวดน้ำสุญญากาศนั้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าขวดน้ำสุญญากาศนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใจแค่เพียงคอกาแฟอย่างเดียวนะคะ แต่ยังถูกนำไปใช้ให้แก่เหล่าทหารและนักบินในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการที่แบรนด์ Stanley เนี่ยเป็นที่รู้จักจนเป็นที่ยอมรับ และมีอายุนานมามากกว่า 100 ปีขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะแบรนด์ของเขานะคะ ปรับตัวให้ทันกับยุคสมัย และมีการปรับกลยุทธ์และการดีไซน์ใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ ค่ะ โดยภายหลังนะคะที่ขวดน้ำสุญญากาศเนี่ยถูกนำจำหน่ายในท้องตลาด กับมีเสียงลูกค้าจำนวนหนึ่งนะคะ ตีกลับมาทางแบรนด์ว่าเวลาที่เขาดื่มน้ำเนี่ยได้กลิ่นโลหะ หรือว่าได้กลิ่นเหล็กเนี่ยปนมาทุกครั้งค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะทำให้แบรนด์ Stanley เนี่ยมีการคิดค้นแก้วน้ำแบบใหม่ ซึ่งทำจากเซรามิกในปี 2009 ค่ะ ต่อมาในปี 2017 นะคะ แบรนด์ Stanley เนี่ยเขาได้ออกแก้วน้ำคอลเลกชันใหม่ค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยแบรนด์เขาได้ออกมา confirm การันตีอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าแก้วใบนี้เนี่ยสามารถกักเก็บอุณหภูมิได้หลายวันค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะแบรนด์ Stanley เนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุปกรณ์การท่องเที่ยวแบบ outdoor หรือว่าแคมปิ้งค่ะ เพราะนอกจากการผลิตขวดน้ำที่สามารถกักเก็บอุณหภูมิทั้งความร้อนและความเย็นเนี่ยเขาก็ยังมีสินค้าอื่นค่ะ ที่ออกมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กับคนรุ่นใหม่มากขึ้น เช่นกล่องอาหาร อุปกรณ์ทำอาหาร อุปกรณ์ดริปกาแฟ ซึ่งสินค้าที่ทางแบรนด์เขาได้ออกมาทุกชนิดนะคะ เขาได้ confirm ค่ะ ว่าจะไม่มีสารปนเปื้อนต่อสารก่อมะเร็งแน่นอนค่ะ